สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กับเกม line play กันอีกแล้วนะคะ เย้วู้ฮู้ นะคะ นี่นะนี่น่ารักมากเลยอ่ะ เราอยากได้มากๆเลยนะ แต่เราทำไม่ได้สำหรับ วี ไอ พี เท่านั้นนะคะ น้องเหมียวก็น่ารักนะ ดูสิ เดี๋ยวเราไป ดูกันนะคะ เราทำไม่ได้หรอก เนี่ย อันนี้นะแม้จะส่งแชทแต่ต้องสำหรับ วี ไอ พี เท่านั้นนะคะ ถึงจะได้เนาะ อืม น่ารักมาก มากมาก น่ารัก อู้ นะคะ ดูดิ แต่สวยๆงามๆอ่ะ ดูดู ของแต่ละอย่างอ่ะดีทั้งนั้นเลย นะคะ ดูสิ ปาก ปากเลือกอาจจะมองไม่เห็นนะเพราะว่า เตาหมักฝรั่ง เสื้อยังสวย ผมนะ อยากได้ผมมากเลยอ่ะ สวยมาก อืมเป็นลายแสงสวยนะ อืม ของอะไรหลากหลาย นี่ดูชุดนี้ ชุดนี้สวยอ่ะ แต่เราอยากได้ตามากกว่านะ ตาหายากสุดแล้วนะคะ อืม มันเป็นประตูเหรอ ปีก ยังสวย อืม นะคะ เดี๋ยววันนี้ เรามาลุมปาร์ตี้ดีกว่าปะ ไม่ไหม ลุมปาร์ตี้นะคะ ลุมปาร์ตี้ ลุมปาร์ตี้นะคะนี่ เอาคุณสาวน้อยไว้ก่อนนะ นะคะเอาสำหรับคนที่เล่นดีกว่า อ้าวเขาเล่นแค่นี้เหรอ ไม่มีใครเล่นอีกแล้ว อ่าก็มีคนเล่นอีกคน แล้วก็ชวนไปก่อน นี่นะคะคุณสาวน้อยมาแล้วค่ะ นี่ นี่นะคะคุณสาวน้อยนะ ดูสิ ตอนนี้เขาก็แคสอยู่นะคะ อย่าเพิ่งตกใจอะไรไปนะคะ กำลังแคสอยู่นะ มีคนกลับบ้านแล้ว คุณสาวน้อยคะ อ่า เราต้อง เอาคุณสาวน้อย ไปอาบน้ำก่อน คุณสาวน้อยคะอย่าแอบดูนะ อ่าโอ้ย เดินยากจัง เฮ้ย
ติ้ว ติ้วใส่หน้าเลย
<laughs> นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณสาวน้อยนะคะ ไปเที่ยวกันเอาเปล่า ไปสวนไปสวนโอเค แป๊บนึงนะคะ ปิดรูมปาร์ตี้ก่อน แล้วเราจะพาคุณสาวน้อยนะคะ ไป สวนกัน บางคนอาจจะรู้แล้วนะคะ เพราะว่าเราเคยพูดถึงคลิปก่อนนะ อ่า
เฮ้ยคุณมอนเตอร์เก็บได้ตั้งห้าหมื่นแล้วมาแป๊บเดี๋ยวเก็บ
สามหมื่นเลยอ่ะ อ๋อมันเคบอกว่าห้าหมื่น
พูดผิดพูดผิด
นะคะ
เก็บซื้อหมวกอันนั้นได้แล้วดิ
นะคะ อืม น่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ น่ารัก นะคะ น่ารัก กุ้งกิ้งมุ้งมิ้ง
เธอพี่เข็มขาดคนเดียว
อ่ะ
เฮ้ยชวนเข็มเลย
แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะชวน คุณสาวน้อยกันดีกว่า เชิญแล้วค่ะ คุณสาวน้อยอยู่ไหน อ๋อ มาแล้วนะคะ คุณสาวน้อยเขามาแล้วนะ ปรบมือหน่อย เป๊ะ อือหือ มีแต่คนสวยๆนะคะ โอ้
スリスリマスリ
ลงมาทำไมกัน
アブラカダブラ。
ผู้หญิงเหรอ ให้ใจดีกว่า น่ารักนะคะ เอ่อ อืม น่ารักอ่ะ อืม เพื่อนเป็นเพื่อนเลยนะ เพื่อนเป็นเพื่อน เพื่อนเป็นเพื่อนนะคะ
พี่ประกวดชุดสองแปดสามหก
แต่เราไม่ค่อยมีชุดอะ อะ
เอาไปใส่ชุด
เอ๊ะได้แล้วนะ
はいはい。
นะ
プレイプレイ。
ผู้สาวน้อยคุณอยู่หรือเปล่าคะเนี่ย เงียบ ฮะ อ๋อเห็นแล้ว อยู่โน่นนั่นเอง มาอยู่ทำไมตรงสะพานเนี่ยเหรอ โอเคได้สามร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะไปอ่า ทำในเกมอะค่ะ มีฟุตมอนเตอร์นะคะ เรายังทำยังไม่ครบเลยอะนะคะ อืม อาจจะเห็นว่าคลิปเราช้าหน่อยนะ ก็ขอประทานโทษนิดนึงนะ เพราะว่าช่วงนี้การบ้านเยอะมากนะ เพิ่ม เติมใส่เข้าไป ไปไป เออ เพิ่ม เข้าไป ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อีกห้าอีกห้า อีกห้าคนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มเพื่อนอีกห้าคนนะโหดูสิ อืม มีคนเล่นเก่ง เรายังจะไม่เล่นนะคะ เพราะว่า เราไม่ค่อยชอบเล่นเลยอะเกมฟุตมอนเตอร์นะคะ อาจจะได้ยินเสียงเราดังไปหน่อย นะ อืม
ฮัลโหลเชอรี่
ฮัลโหล
โยทำอะไรอยู่
อืม ไม่รู้ว่าอยู่ไหนแล้วเนี่ย แต่ของรถครบหมด
อ๋ออ้าวอ่า อ่ะ
นะคะ เมื่อกี้เขาขอประทานโทษนะคะ ก็ มีเรื่องอะไรพวกนี้นะ คะ วันนี้เขามาทำอะไรกับเรานะ เรา
ซ่อม รถยนต์เก๋งโตโยต้า
ถ่าย
ทะเบียนหนึ่งกไก่คควายสามห้าหนึ่งสี่กรุงเทพมหานครเข้ามาก่อเหตุ ซึ่งตำรวจนะครับจึงแจ้งสกัดจับรถยนต์คันดังกล่าวแต่ไม่สามารถจับได้ครับ ผู้ชมครับพบครอบครัวที่อ้างว่าเป็นญาติคนขอทานเงินล้านพร้อมพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ด้วยครับ จากการที่มีความพยายามนะครับตามหาทายาทของนายขวัญอโนมาวัย
อ่า
แปดสิบห้าปี ขอทานเงินล้านที่เสียชีวิตลงที่วัดโกรกกรากจังหวัดสมุทรสาครเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาเพื่อมารับมรดกหลังพบว่านายขวัญนะครับมีเงินฝากจำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านบาทและเงินสดติดตัวอีกหลายหมื่นบาท
ก็บอกเขาไปเลยนะ
ล่าสุดครับนางเพ็ญขุนตามเชื้ออายุ หกสิบสี่ ปีชาวบ้านตีนฐานตำบลแม่แตงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับนายวิราชนางสาววรรณิภาและนางสาวนงครานอโนมาลูกชายและลูกสาวครับออกมายืนยันว่าเป็นญาติที่แท้จริงของนายฝัน นางเพ็ญนะครับยังบอกอีกว่านายฝันเป็นน้องชายของนายตาอโนมาสามีที่เสียชีวิตไปแล้วเมื่อสองปีก่อนโดยได้นำบัตรประชาชนนะครับและใบมรณบัตรของนายตามาแสดงให้ดูด้วย นางเพ็ญครับจำได้ว่านายฝันเคยมาเที่ยวที่บ้าน
ช่องบอกเขาไปเลยนะ
จอมทองเมื่อสามสิบปีก่อนจากนั้นนะครับนายฝันบอกว่าจะไปทำงานที่ภูเก็ต
เขาเป็นผู้โชคดีนะคะ ที่ได้มาคุยกับเรา
และก็ไม่ได้ติดต่อกลับมาอีกเลยจนกระทั่งครับทราบข่าวการเสียชีวิตจากสื่อมวลชน นางเพ็ญนะครับยังบอกอีกว่าตอนแรกไม่อยากแสดงตัวเพราะกลัวว่าจะถูกมองว่าต้องการสมบัติแต่คิดไปคิดมาแล้วนะครับก็อยากจะทำบุญให้นายฝันเป็นครั้งสุดท้ายเพราะคงไม่มีญาติที่ไหนแต่ยอมรับนะครับว่าครอบครัวฐานะยากจนหากจะเดินทางไปร่วมงานศพก็ติดขัดเรื่องการเดินทาง อย่างไรครับก็ยินดีให้ลูกชายและลูกสาวตรวจดี
เราก็ออกไปเลยนะคะ
เอ็น เอเพื่อยืนยันความสัมพันธ์
นี่นะคะคุณสาวน้อย
ลูกชายนะครับ
อืม
ล้าน
เพื่อน
ที่สั่งเตรียมสมบัติเอาไว้ หลังพบว่ามี
แล้วเราจะไปหาเพื่อนอีกห้าคนกันนะคะ
นายแฉลงคงทองรองผู้อำนวยการ
แล้วเราขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย